คำกล่าวถวายราชสดุดี เทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณบดินทรเทพยมหามงกุฎ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชเจ้า จากพระราชกรณียกิจนานับประการของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณบดินทรเทพยมหามงกุฎ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชเจ้า ซึ่งก่อให้เกิดคุณูปการอย่างอเนกอนันต์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง และปวงพสกนิกรชาวไทยทุกถ้วนหน้า โดยเมื่อปีพุทธศักราช 2544 องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือองค์การยูเนสโก ได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นบุคคลสำคัญของโลก ในฐานะที่ทรงเป็นผู้มีผลงานดีเด่น 6 ด้าน คือ ด้านการศึกษา วัฒนธรรม สังคมศาสตร์ มานุษยวิทยา การพัฒนาสังคม และการสื่อสาร เป็นที่ประจักษ์ชัดต่อสายตานานาอารยประเทศ และถึงแม้ว่าพระองค์จะเสด็จสวรรคตเป็นเวลานานแล้ว แต่พระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ก็หาได้ลืมเลือนไปจากจิตใจของปวงชนชาวไทยไม่ โดยดำริของท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ให้จัดสร้างศาลาประดิษฐานพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ในพื้นที่ค่ายทหารของกองทัพภาคที่ 4 ให้มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อสักการะบูชาทุกค่าย มณฑลทหารบกที่ 44 ได้ดำเนินการจัดสร้างศาลาประดิษฐานพระบรมรูป ประจำพื้นที่ค่ายเขตอุดมศักดิ์ ตำบลวังใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร เพื่อเป็นที่สักการะบูชา เป็นขวัญกำลังใจ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่กำลังพลและครอบครัว ตลอดถึงประชาชนโดยทั่วไป โดยเริ่มดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 และเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 พลโทสานติ สกุลตนาค แม่ทัพภาคที่ 4 ได้กรุณาเดินทางมาเป็นประธาน ประกอบพิธีบวงสรวงพระบรมรูป พร้อมด้วยข้าราชการทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน สมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก พ่อค้าประชาชน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ ยังประโยชน์สุขอันยิ่งใหญ่ ให้บังเกิดแก่ประเทศชาติบ้านเมือง และปวงประสบกนิกรในสยามประเทศ ตลอดรัชสมัยจวบจนปัจจุบัน ด้วยเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาล และดวงพระวิญญาณอันบริสุทธิ์ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดแผ่บุญญาภินิหาร พระราชทานพรอันเป็นสิริสุภมงคล ดลบันดาลอภิบาลรักษา คุ้มครองทวยราษฎร์ปวงประชา ทรงปกปักรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติ อีกทั้งพระบรมราชจักรีวงศ์ ให้ดำรงสถิตมั่นอยู่ ชั่วกัลปาวสาน ตราบนานนิจนิรันดร์